นิวเคลียร์ก็ได้ออกมายอมรับว่ามีปัญหากัน
อืม
นะเหมือนชีวิตคู่ผัวเมียสามีภรรยาทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้นางกำลังปรับแก้กันอยู่นะเรามีปัญหากันจริงทุกบ้านก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าบ้านนั้นจะแก้ปัญหากันยังไงเรากำลังแก้ปัญหาในเวของเราอยู่ไม่ได้มีเรื่องมือที่สามเรื่องนี้ไม่มีเลยแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยลองไปฟังกันฮะ
อืม อ่ะ
กับเรื่องความรู้ เรามีปัญหากันจริงนะคะ ใช่เรามีปัญหากันแต่ว่า คือทุกบ้านมันก็มีปัญหาเนาะทุกคู่มันก็มีปัญหาอยู่ที่ว่า บ้านนั้นจะแก้ปัญหากันยังไงนะคะ เราก็กำลังแก้ปัญหาในเวของเราอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยจบนะ อยากพูดมาหลายครั้งแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่แบบก่อนแต่งงานว่าเลิกกันสร้างกระแสใช่ไหมโน่นนั่นนี่สร้างกระแสใช่ไหมคือนิวเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักมากกับเรื่องความรู้สึก เพราะฉะนั้นนิวจะไม่มีทางเอาเรื่องของความรู้สึก หรือความรักหรือคนรักหรืออะไรก็ตาม มาสร้างกระแส เด็ดขาดถ้าเป็นเมื่อก่อนนิวจะค่อนข้าง เครียดมากเลยนะกับพวกคอมเมนต์ที่เข้ามาด่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เหมือนตกตะกอนแล้วอะค่ะ ไม่อยากให้สายตาของคนอื่นมาบั่นทอน ทำลายความรู้สึกของเราอะอยากให้มอง ชีวิตของคนคนหนึ่งที่เราเสพเขาจากสื่อเสพเขาจากโซเชียลเงี้ย ว่ามันเป็นแค่ฉากฉากหนึ่งของหนังของเขา เราก็ไม่อยากให้ตัดสินเขาเพียงแค่ฉากฉากเดียวอะค่ะใจเย็นๆก่อนจะพิมพ์อะไรก็คิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
อันนี้นางก็ตอบของนางมาว่านางมีปัญหากันแต่ไม่ได้ถึงขั้นเลิก
ค่ะ
ค่ะ
คือเอาง่ายๆ คนก็ไปคิดกันเอาเองไปคิดก็บอกมีสำนักข่าวอะไรไม่รู้ไปพูดว่าเพชรจ้าน่ะ
อืม
ไปเอาโควิดมาติดลูก
อืม
มาติดครอบครัวก็เลยโกรธอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้นิวเคลียร์ก็เลยบอกว่า เอาจริงๆก็คือมีข่าวเมาส์อย่างนี้อ่ะอีเพชรมึงจะฟ้องกูก็ฟ้องอ่ะเขาเมาส์กันตามสังคม นะว่าไอ้เพชรจ้าไปมีอะไรกับพิตตี้
อืม
ไปมีอะไรกับพิตตี้ปุ๊บก็เลยติดโควิดมาโควิดก็เลยมาติดคนในครอบครัวปรากฏเพชรจ้ามันออกมาบอกไม่ใช่ คำถามเนี้ยคนก็เลยไปถามนิวเคลียร์ว่าจริงเหรอเกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือเปล่านะฮะไปฟังนิวเคลียร์เขาก็ตอบมาเลยว่าเรื่องโควิดไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องนั้นเลยค่ะมันเป็นปัญหาภายในครอบครัวที่สะสมมานานแล้วรวมถึงเรื่องทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันเลยเป็นปัญหาตอนนี้นะฮะหาทางแก้ปัญหานี้กันอยู่
อืม
คือนางก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องโควิด
ไม่ใช
ไม่เกี่ยว่เลยแล้วก็นางไม่บอกไม่ได้มีเรื่องหนึ่งไม่ได้มีเรื่องมือที่สามก็แสดงว่าไม่ได้มีเรื่องพิตตี้ถูกต้องป่ะไม่ได้มีเรื่องไปเอาของคนอื่นไปมี
อืม
ใช่
อะไรกับคนอื่นขอโทษนะ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับโควิดนะ เพราะว่า เราเนี่ยไปอ่าน คอมเมนต์แล้วก็อ่านข่าวอ่านอะไรมาเรื่อยๆจริงๆ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปดูใน Instagram ของทั้งคู่เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ลงรูปคู่กันมาตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
เออมกราธันวามกราใช่ไหมอืม
ตั้งแต่ใช่เหมือนรูปล่าสุดน่าจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะพยายามเคลียร์กันมาตลอดนะคะ แต่จริงๆแล้วพี่เพชรจ้าเขาก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่า เขาก็ได้ออกมาโพสต์คลิปนะคะเคลียร์เรื่องนี้ว่านักข่าวสำนักหนึ่งที่โยงข่าวมั่วซั่วทั้งที่คลิปของแม่นิวเนี่ยก็ได้โพสต์ออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่ได้มีประเด็นเรื่องมือที่3หรืออะไรนะครับผมในฐานะหัวหน้าครอบครัวนะครับผมจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ไทก้าเนี่ยภูมิใจนะจะไม่ทำอะไรที่มันเป็นอย่างที่พวกคุณมโนกัน
ไปฟังกันฮะ
อืม
ผมในฐานะครอบครัว และก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ผมจะพยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ ไทก้าภูมิใจนะครับ จะไม่ทำอะไรที่ มันเป็นอย่างที่พวกคุณมาโยงนะครับการที่พวกคุณมาโยงแบบนั้นนะครับคุณนักข่าวนะครับที่ ไร้สำนึกนะครับไร้จรรยาบรรณนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ลบโพสต์หรือขอโทษผมนะครับอย่างที่ลูกผมยังทำเลยนะครับเด็ก2 ขวบที่ยังพูดไม่ชัดยังรู้จักขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าพวกคุณนะฮะยังมีจรรยาบรรณอยู่นะครับโยงเรื่องโง่เง่าเต่าตุ่นมาแบบนี้ ผมจะฟ้องให้หมดนะครับและ ครีเอทีฟ นะครับคนเขียนสคริปต์ข่าว พิธีกร ใครก็ตามที่อ่านข่าวแบบไม่มีมูลมั่วซั่วออกอากาศนะครับผมจะฟ้องพวกคุณให้หมด
ฟ้องหมด
นะครับ
อืม
นางบอกถ้าสมมติใครไม่มีมูลใครอ่านข่าวมั่วซั่วนางจะฟ้องหมดเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาตอบออกมาค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควรแล้ว เนาะจากในคลิปที่เขาพูดถึงนักข่าวที่ไร้สำนึกก็คือไม่รู้ด่ากูด้วยหรือเปล่าอีเพชรจ้า นะฮะ
เรายังไม่ได้ด่าเรื่องนี้เราเพิ่งอัปเดตวัน
ฉันไม่เคยอ่านอ๋อเหรอ
เราไม่เคย
นี้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวบุกโกะเพชรจ้าเขาปิดท้ายว่ายังไง
พี่เพชรจ้าอย่างที่บอกเลยนะคะว่านี่หนูเอามือออกเลยลูก ปิดท้ายนะก็ยังบอกว่านี่บ้านเราเนี่ยยังมีความสุขดีนะครับผมก็ขอใช้เวลาก็คือยอมเสียสละเวลานะ ในการหาทนายฟ้องร้องไปยังพวกคุณไม่ว่าจะเป็นนักข่าวสายบันเทิงไหนก็ตามที่พูดเรื่องราวผ่าน IG นะตามข่าวต่างๆว่าจริงไม่จริงอ่ะถ้าพูดตรงๆเลยนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าพิธีกรคนไหนพูดจริงไม่จริงเนี่ยนางจะฟ้องเลย ยอมเสียเวลาเล่าให้ฟังอย่างนี้
นะฮะ